จังหวัดปทุมธานี ประชาชนแห่ลอยกระทงสวนเทพปทุม สองสามีภรรยาทำกระทงรูปทหารและรถถัง ขออวยพรปกป้องทหารกล้าปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศงานลอยกระทงที่จัดจังหวัดปทุมธานีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี ได้มีพันตำรวจเอกวิษณุรักษ์ พรหมเมศร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกวิวัฒน์ อัศววิบูลย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองปทุมธานี เป็นประธานปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รวมทั้งตำรวจบ้านและกู้ภัย เพื่อคอยปกป้องดูแลรักษาความสงบให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานลอยกระทงในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะบริเวณลานจอดรถสวนเทพปทุม ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี มีการจัดงานลอยกระทงดวงประทีปปทุมนครา ธาราแห่งวัฒนธรรม พลตำรวจตรีพีรพล โชติกเสถียร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์ หาญสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงานพร้อมกันที่บริเวณท่าน้ำริมเขื่อนเจ้าพระยา ประชาชนนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากเดินทางมาร่วมงานลอยกระทงกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ยังพบว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ได้นำกระทงขนมปังปั้นเป็นรูปของทหารและรถถัง พร้อมธงชาติไทยมาทำการลอยกระทง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขออวยพรให้ทหารกล้าที่อยู่แนวชายแดนกำลังรักษาปกป้องอธิปไตยอยู่นั้นให้มีความสุขและแคล้วคลาดปลอดภัย สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิม ข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน